สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันนี้ก็วันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบแปดครับผมครับ คลิปนี้ก็ที่ ได้เกริ่นไว้ครับพี่น้องเนาะว่าพ่อฝันแม่นภูทอกเพิ่นจะมา สรุปตัวเลขครับผมครับหลังจากคลิปก่อนหน้านี้ครับพี่น้องเนาะเก่ามาเชียร์โทรไป ก่อนที่พอจะเอาเลขไปเสี่ยงครับผมก็คือพอให้มา อ่า เป็นเลข ที่เป็นความฝันว่ามา เกี่ยวเขาอยู่หน้าน้ำเชี่ยเนี่ยครับผมนี่แหละครับผมตรงที่ ที่เก่ามาเชียร์ถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ้งนี่แหละครับผมครับ เพิ่นฝันว่าเพิ่นมาเกี่ยวเขาครับพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าเพิ่นท่านได้เสี่ยงเลขเบิ้งครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็คอมเมนต์มาเด้อครับผมว่า เกี่ยวเขานี่คือเลขของพอเขาแล้วตั้งแต่เพิ่นให้ต่องวดครับพี่น้องก็คือ สองศูนย์เจ็ดครับ แล้วเพิ่นมาตีความฝัน คลิปล่าสุดนี่คือเพิ่นให้เก้าหนึ่งเจ็ดครับผมเพราะว่า เพิ่นว่าเพิ่นเกี่ยวเขาในน้ำครับพี่น้องเนาะครับผมก็เลย เหมือนกับจะมีน้ำมาเกี่ยวของอยู่ครับผม ถ้าเพิ่นฝันแบบ เกี่ยวเขานี่ แบบธรรมดาธรรมชาตินี่ครับพี่น้องเนาะ เลขที่ออกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าครับผมแต่ว่ามีน้ำมาเกี่ยวของอันนี้คือที่คลิปที่คุยกับพอ ก่อนหน้านี้ได้ครับผมมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะวันหวยออกพอจะมา สรุปให้หลังจากที่พอเอาเลขไปเสี่ยงเด้อครับผมครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมพิจารณาเบิ่งครับเพื่อได้โชคได้ลาภกับพอครับผม ครับสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อฝันแม่นภูทอกเด้อครับผมครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อฝันแม่นภูทอกครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับผมแล้วก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมื้อนี้สี่โมงแลงครับพี่น้องเนาะถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับ พ่อครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อผู้ถอกครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับพ่อ
โอ้คนคนคน คนหลายอยู่
คนหลายที่พ่อพิษขาดเลยบ่ครับ
หรือว่างว่างว่าเรื่องรับว่าท่านใด
ครับครับ
ไอ้เจ้ากำลังทยอยกลับ
โอ
เลย้ยางออกมาพี่
ครับพ่อ
ก็จะนั่งอยู่หันก้อนสะดอกธุระด้วนด้วนสะดอก
ครับผม
แต่เที่ยวอย่างไร
ขอบพระคุณพ่อครับผม ครับ
เออ
เป็นจังไดพ่อเอาไปเสี่ยงแล้วครับ
ไปเสียงเลข ฝันคือเก่าฝันแต่ว่าเขาบ่มีที่บ้าน
ฮะ
มันคือฝันจังกันฮะ กลับขึ้นไปไปเยี่ยวเขาน่ะจะไปเบิ่งเขาน่ะ
ครับผม
เต่ากินหมดว่าซั่น
เต่ากินหมด
เออเต่ากินเขาน่ะเขาที่เกี่ยวไว้น่ะเต่ากินเขาหมดแล้วว่าซั่น เอออันนี้ว่าก็เลยไป งมงมงมเบิ่ง ห่วงเขาซุมห่วงเขาน่ะ
ครับ
เขาว่าย่างเลยเหลือแต่เหลือแต่กลางมันเต่าเต่ากินหมด
โอ้
แสดงว่าเก่านี่บ่ย่างเนาะ
หมายถึงเก่าว่ายั่งที่พ่อ
เนี่ย เอาสามเขาใส่เพราะว่าเต่าเนี่ยเต่ามันเป็นสามเด้อ
แต่ เต่าเป็นสามบ่พ่อ
แต่เต่าเป็นสาม สามหนึ่งเจ็ด
โอ้เปลี่ยนจากเก่าเป็นสาม
เออเออเพราะว่าเต่ามันกินเขาหมดแม่ก็สิว่า เขาว่ายั่ง
<laughs>
<laughs> มองเก้าละหายเก้าละ
โอ้พ่อ ให้เก้าที่พ่อ
อืม
โอ้
เที่ยวเขาไว้นี่ไปใส่หมดเลยเต่ากินหมดว่าซั่นมันแม่นบ่ว่าซั่นหรอก
<laughs>
ไปเศร้าเศร้าว่าเม็ดเขาก็บ่มี
ครับ
เต่ากิน
สามหนึ่งเจ็ด
ก็เลือด เอาสามเออเอาสามเขาใส่สามหนึ่งเจ็ด
น้ำเต้านี่เป็นสามที่พ่อ
เต่าเป็นสามจ้ะแต่พอแต่พื้นสิแปดตัวใดผู้หู
ครับ
เอาก็เขียนเบิ่งตัวเต่าเป็นหยังเขียนตัวเต่ามันก็
โอ้ต่อเต่าเลขสาม
สามได้
ครับผม
เต่าแปดสาม
เต่าเป็นสาม พ่อว่าเก่าเก่าว่ามีเก่านี่เป็นเป็นเขาเนาะพ่อ
เออเออ เต่ากินหมดแล้วมันก็สิบ่ยั่งทุก
<laughs> โอ
ก็ฝันไป้เลยมาเอาเดียว
ยังพอยังมาฝันย่ำฝันเกี่ยวกลับมา
เออย่ำ
อีกอยู่ ครับ
วันนี้กันตัดเล่นก็ สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ตัดได้สำนันไหม กด
โอ้พ่อ
หนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่ง
สมตัดได้
ครับผม
หนึ่งสามกับหนึ่งเจ็ด
ว่าเป็นสามหนึ่งเนาะพ่อ
ว่าบ่แม่น
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
หนึ่งเจ็ด
อืม
นี่ครับผม
ทีละตัดตัดตัดได้ซ้ำนี่
ฝันย่ำเพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงเลยครับผมกับตอนแรกกับที่เกามาเชียร์บอกแล้วที่พอว่ามาเกี่ยวเขา หน้าน้ำเชีย เขาลมอยู่น้ำเนาะพ่อเนาะ
อืมเขาลมใช่น้ำ
เขาเจ้า วันนี้มาเสี่ยงแล้วครับผมล่าสุด <laughs> เฮ้ยว่าจะมา ว่าจะมาเกี่ยวเขาว่าจะมาเก็บเขาที่พ่อ
อืม
เต้ากินหมด
เต้าเต้ากินข้าวมัดว่าซั่นไปเบิ่งแม่นอีหลีเหลือแต่กลาง
เห็นตัวยังมาพ่อ
เออได้จับขึ้นมาอยู่
โอ้ ครับ
ได้จับเต่าขึ้นมาอุ้มขึ้นมาเบิ่งห้วยไม่ได้กินเจ๊งแท้ว่าซั่น
ครับผม
แต่ว่ามัน มันติดมันเสือสามเจ็ดอีกบ่ฮะ ตัดได้บ่วะ
เอารถพ่อเขียนไปรถ
บ่น่าสิตัดได้เด้มันมีหนึ่งอยู่ไหม
โอ้ ที่ให้ทีมหนึ่ง
มันมัน มันเออมันติดหนึ่งอยู่ไหม เอาหนึ่งสามกับหนึ่งเจ็ดนี่ละ
ครับแล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี จะตัดเอาเด้อครับผมครับ
คันเล่นสามตัวสามหนึ่งเจ็ดนะ
ถ้าเล่นสามตัวให้เล่นตัวนี้ครับผม
เพราะว่าตัดเก้าออกแล้วมันต้องกินหมดแล้วเด้
ตัดเก่าออกครับผม เต้ากินหมดแล้ว เต้ากินข้าวหมด โอ้นี่เป็นการแปลความฝันได้อครับผมตีความฝันของพ่อครับ
อืม แปลมึงดู แต่ว่าพอแปลได้แบบนี้ละ
ครับผม น้ำเตาพอคือคือสามครับผม สามหนึ่งเจ็ด แต่ตอนแรกพ่อจะให้เก้าหนึ่งเจ็ดได้ครับผมก่อนหน้านี้ เพราะว่า มีเขาเนาะพอเนาะมีเขามาเกี่ยวของ เอาก็นี่แหละครับผมเพิ่นก็ ตีมาแล้วครับผมสรุปมาแล้วเด้อครับพี่น้องครับ
สรุปแล้วเล่น แต่ว่าจะให้เน้นไปทั้งล่างนี่เด้อหนึ่งสามกันสิเล่นสองตัว
ครับผม
ตัวเดียวเลยแจนแจนหนึ่งสาม กันเน้นให้นักล่าง
เน้นล่าง
ให้นักล่างหนึ่งสามเนี่ย
ครับ ครับผม
เป็นสามตัวกับสามหนึ่งเจ็ดนั่นละ
ครับ
นี่ตัวนี้ละเลข
มีเท่านี้แหละครับผมบาดนี้เอา
ว่าต้องว่าต้องไปเล่นหลายอย่างนั้น
<laughs> ครับผมครับ โอ้ดีใจได้พอรับสายอยู่
เออโอ้ยข้าว่านสิว่านสิหาหาหาช่วงออกว่าได้
<laughs> ตอนแรกโทรไป ครับ <laughs>
ตัวว่าปวดเหี่ยวเด่นคนสิออกมาเลย
ครับผม ออกมาบ่ได้เลยติพอคนหลาย
เหี่ยวก็
เขามาในป่าเด้พ่อนี่
โอ้ย อันนี้ที่เว้านิทานกลองเลยฟังสั้นๆ
ครับพ่อ
ตบท้ายนะ
นิทานกล่อม
งวดเบิ่งหนึ่งงวดเบิ่งหนึ่งโยนคำตะกาเนาะ
ครับ
อันมีใต้บ้านมันมาเอาเลขนำ
ครับผม
อันนี้ เราได้เข้าไปแต่เช้าจะไปอัดเลขตัวนี้ละสองหนึ่งนี่ละ
ครับ
และใต้บ้านเขาจะเลยห่มถาม เลขตัวใดล่ะเพิ่นให้ตัวใดอาจารย์ท่าน โอ้ยเลขบ่มักดอกว่าซั่นแล้วว่า
ครับ
ให้บ่มักปวดบ่งามว่าซั่นอาจารย์บ่ซื้ออยู่ซั่นตัวใดล่ะซั่นสองสองกับสองสามว่าซั่น <laughs> เอาไปตัวหมู่ ตัวหมู่
โอ้เป็นตัวหมู่
ตัวซุมนั้น
ครับ
บัดนี้เราเรา เรานั่งอยู่หมู่เขาก็ซื้อลืมลำลืมลำเนาะผู้ละห้าบาทสิบบาทนี่ละบ่ซื้อหลาย
ครับ ครับ
หมู่ซื้อนี้มันเราไปอัดเอาสองหนึ่งพันสองคูณพันสอง เขาขายแสนหนึ่งเต็ม
ครับป้าดตัว
อันเลขออกมาเขาเฮ้สั่งสั่ง เลี้ยวเขาเลี้ยวมามันเฮ็ดข้อตกข้อซอยอยู่
<laughs>
โอ้ยบาปว่าไฟบุญน้อนี่วะ
ไปตัวเขาจะไปตัวเถือกที่พ่อ
อ่า
โอ้ยหนอ
แล้วย่านเขาไปซื้อสองหนึ่ง
ครับ
เราสิบ่ได้เต็มมานะเขาขายแสนเดียวนี่
โอ้ ความหมายเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย ว่าหลังก็จะมาสอนให้ฟังดอก
เป็น ครับนิทานกล่อม
นี่นี่ถ้าความจบ
<laughs> ครับผม
บริบูรณ์
เอา งวดนี้ครับพี่น้องเนาะ มักน้ำพอกระจัดเด้อครับผมเลขบ่หลายคูบ่หลายหางครับผม
ครับ
สามหนึ่งเจ็ด หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดครับผม เน้นล่างหนึ่งสามพอบอกได้ครับผม ครับ พอดี อ่าเชียงเลขครับพี่น้องเนาะได้มาตัวนี้ครับผมวันหวยออก ครับ เอาเก่ามาเชียร์กะ สิฟ้าวลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เด้อพ่อบัดนี้ ครับผม
ครับ
ครับอยู่ดีมีแห้งเด้อครับพ่อครับขอขอบพระคุณพ่อฝันแม่นภูทอกครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับพ่อฝันแม่นภูทอกตามในคลิปเด้อครับพี่น้องเพิ่นก็ เอาเลขไปเสี่ยงแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ เพิ่นก็กลับมา ฝันว่าได้กลับมาหมองเก้านี่แหละครับผมมาเกี่ยวเขาอยู่หลังบ้านหน้าน้ำเชียนี่แหละครับผมที่เก่ามาเชียร์ถ่ายรูปนี่แหละครับ ครับ ปรากฏว่าเพิ่นเขาหมดแล้วครับพี่น้องเนาะเต้ากินครับผมครับ เลขก็เลยเปลี่ยนอยู่ตัวหนึ่งแล้วครับผมครับก็คือจากเก้าหนึ่งเจ็ดเป็นสามหนึ่งเจ็ดครับพี่น้องเนาะสามหนึ่งเจ็ดพี่น้อง เอฟ ซี ตัดเลนเด้อครับผมหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหรือว่ามักสามเจ็ดก็เอาครับพี่น้องเนาะแต่ว่าในส่วนตัวพอเพิ่นอยากให้มีติดหนึ่งครับผมครับ หนึ่งสามครับผมกลับน้ำก็ดีเด้อครับผมแต่ว่าพอให้เน้นทางล่างครับพี่น้องเนาะครับถือว่าจะมาบนตรงๆก็ถือว่าดีเด้อครับผมเป็นโชคเป็นลาภครับพี่น้องเนาะสามหนึ่งเจ็ดครับผม เอาท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับมื้อนี้วันหวยออกครับพี่น้องเนาะมีโชคมีลาภไปน้ำกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ